วันนี้นะครับมาประกอบตัวหรีดวาล์วนะครับ เครื่อง4 1หรือ 351 นะครับ เหมือนกันครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เช็คตัวหน้าแปลนครับ ที่เราจะใส่หรีดวาล์วนะครับ ถ้าประเก็นมันเกินก็ตัดออกนะครับ เก็บงานความสะอาดหน้าแปลนให้หมดนะครับ หน้าแปลนนี้สำคัญนะครับ ถ้าอากาศรั่วก็มีผลต่อการทำงานของเครื่องยนต์ครับ หน้าแปลนครับ แล้วก็ต่อไปครับหรีดวาล์วเราต้องเช็คทำความสะอาดให้หมดนะครับ นี่ครับตัวหรีดวาล์วอันนี้เป็นของใหม่ครับไม่เท่าไหร่ ถ้าเป็นงานซ่อมบริการต้องล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ เช็คว่าหรีดปิดสนิทไหมครับ ต้องเช็คด้วยครับ เช็คทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ ตัวหรีดวาล์วนี้ช่วยควบคุมนะครับ ถ้าอากาศเข้าห้องแข็งตรงนี้ก็เหมือนทำให้ส่วนผสมน้ำมันมันผิดไปครับ ตัวหน้าแปลนผมจะทากาวบางๆนะครับ ก็ทาพอประมาณครับ กาวตัวนี้เป็นกาวทีบอลนะครับ เมื่อมันแห้งโดนความร้อนไปครับ มันจะกลายเป็นซีลครับ ตัวนี้เป็นซีลนิ่มๆครับ กาวบางตัวแห้งไปจะแข็งนะครับ พยายามเลือกใช้ให้ดีด้วยครับ ก็ผมจะทาทั้งหน้าแปลนแล้วก็ตัวฝาตัวแป้นรีดนะครับ รีดไฟเบอร์ครับตัวนี้ นี่ครับ เอาตัวหน้าตัวเปิดนะครับ ปลายของตัวเปิดรีดวาล์วลงล่างนะครับ ตัวผมก็จะใส่ประกบเข้าไปเลยครับ อาการที่เกิดของหรีดวาล์วนะครับ ก็จะมีสตาร์ทยาก slow ไม่อยู่ อัตราเร่งผิดไปครับ ก็ถ้าสมมติถ้าคาบูเช็คเรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยครับ ก็มีหรีดวาล์วอีกที่หนึ่งครับที่สำคัญ น็อตยึดจะมี4ตัวนะครับ เป็น M5 ครับชุดนี้ ผมแป้นรีดไฟเบอร์ตัวนี้พยายามอย่ารัดแน่นเกินไปนะครับ มันจะแตก มันแตกแล้วก็มันโก่งครับ ตัวผมจะเช็คเป็นค่า torque เอาครับ เพื่อจะได้แรงขันที่เท่ากันครับ ทั้งน็อต4ตัวครับ น็อตตัวแป้นรีดนี้ถ้าเราขันแน่นเกินครับ 1ครับ มันจะแตก แตกแล้วก็มันจะโก่งครับ สังเกตดูได้ครับ ก็พยายามขันให้เท่ากันครับ ก็รีดวาล์วเบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับ การประกอบ เราหมุนดูครับ ถ้าปิดช่องหัวเทียนมันจะมีเสียงอัดอยู่ที่รีดวาล์ว ตัวนี้หรีดวาล์วเป็นของใหม่ครับ ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ ที่ต้องทำความสะอาดเท่าไหร่ ก็เช็คงานเก็บงานความสะอาดกาวก็เช็คออกให้หมดครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับของเครื่องยนต์ที่การทำงานมันจะสมบูรณ์หรือเปล่าครับ ก็ขึ้นอยู่หรีดวาล์วเหมือนกันครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม